สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ วันที่แปดเมษายนสองห้าหกสามมื้อนี้ทุกคนก็รอลุ้นกันเนาะค่ะว่าเป็นจังไดเนาะจังซี่เนาะค่ะ แต่มื้อนี้แม่ไก่ขอนำเสนอเนาะค่ะ ชาวนายิ้มออกข้าวเปลือกแตะ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันนะคะ ข้าวเปลือกนาปังเนาะถ้าเป็นช่วงนี้ถ้าผู้ใดอั่นเฮ็ดตั้งแต่ต้นต้นปีหลังจากนั้นเนาะจ้าเพิ่นก็สิได้เกี่ยวแล้วเฮามาเบิ่งรายละเอียดกันเนาะค่ะว่า อ่ามันเป็นจั่งใดนะคะสำหรับอ่าข่าวนี้มีผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาบ่ อ่ามีหยังคืบหน้ามีความก้าวหน้าจั่งใดแม่ไก่ก็สินำเสนอนำมาแจ้งข่าวเนาะค่ะเนาะแม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังในช่องของแม่ไก่นะคะขอบคุณหลายๆทุกๆคอมเมนต์ให้มีความหมายเนาะค่ะ ผู้เขามาอ่านที่หลังเพิ่นก็ได้รับประโยชน์นำเพิ่นก็ได้ฮู้ข่าวทราบข่าวว่าในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเป็นจั่งใดได้รับผลกระทบจั่งใดแน่มีความคืบหน้าความก้าวหน้าแจ้งให้กันฟังเนาะจ้าเนาะ เอาเฮามาเบิ่งในเนื้อหารายละเอียดกันเลยเนาะค่ะ จุรินทร์เผยราคาข้าวเปลือกแตะ หนึ่งหมื่น บาทจ่ายประกันรายได้ชาวนางวดถัดไปแปดเมษายนนี้ก็คือมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้วันที่แปดเมษายนเนาะจ้าเนาะนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบให้ขยายโครงการชะลอการขายข้าวเปลือกของชาวนาออกไป จากเดิมสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นสิ้นเดือนเมษายนนะคะและสิ้นเดือนกรกฎาคมสำหรับข้าวในภาคใต้โดยการเพิ่มยอดการชดเชยการชะลอขายข้าวจาก หนึ่งล้านตันเป็นหนึ่งล้านห้าแสนตันโดยชดเชยให้เกษตรกรที่เก็บสต็อกข้าวตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับสถาบันการเกษตรหรือสหกรณ์จะชดเชยให้ตันละ หนึ่งพัน บาทและจะชดเชยให้เกษตรกรที่เก็บข้าวไว้กับสหกรณ์ตันละห้าร้อยบาทด้วยซึ่งเป็นการเพิ่มวงเงินจากเดิม หนึ่งหมื่น ล้านบาทเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอนะคะ อันนี้สาเหตุเป็นไปที่ไปที่มาเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดอ่ะได้ฟังคลิปแม่ไก่ก่อนๆพูนตั้งแต่ต้นปีเนาะจ้าว่าเฮาสิเก็บกับสหกรณ์หรือว่าจังใดรายละเอียดข่าวก่อนๆหน้านู้นคงสิจำกันได้เนาะจ้าเนาะ บัดนี้ก็มีผลณตอนนี้นะคะ ขณะนี้ราคาข้าวเปลือกในตลาดกระเตื้องขึ้นสูงเป็นลำดับ เพราะนอกจากจะเกิดมาตรการส่งเสริมให้ชาวนาเก็บสต็อกข้าวไว้โดยได้รับเงินชดเชยแล้ว ตลาดต่างประเทศก็ยังมีความต้องการเพิ่มสูงขึ้น เช่นในตลาดญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะขณะนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้ามีความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาทางการอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์รายงานสำหรับข้าวนาปรัง ขึ้นมาอยู่ที่ราคา เก้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตันนะคะ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันนะคะ แม่ไก่ขออภัยนะคะ ข้าวเปลือกหอมปทุมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตันนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาเราเนาะค่ะเนาะ ว่าความคืบหน้าความก้าวหน้าเป็นจังใดนะคะ ทั้งนี้ได้รับ การสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์เฝ้าติดตามสถานการณ์ข้าวอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกษตรกรสามารถขายข้าวเปลือกได้ในราคาที่ดีที่สุด และขณะเดียวกันก็ต้องติดตามราคาข้าวสารถุงสำหรับ บริโภคและตัวเลขการส่งออกข้าวควบคู่กันไปด้วย เพื่อให้สถานการณ์ข้าวของประเทศในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญอยู่ณตอนนี้ที่ได้ที่เฮาได้รับผลกระทบณตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ อยู่ในขณะนี้เกิดความสมดุลที่สุดนะคะ อย่างไรก็ตามหากราคาข้าวชนิดใดชนิดหนึ่ง ตกต่ำลงมา นโยบายการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ก็ยังคงอยู่และสามารถช่วยชดเชยเงินส่วนต่างของรายได้ให้กับชาวนาต่อได้ สำหรับการโอนจ่ายเงินส่วนต่างของงวดถัดไปก็คือวันนี้นะคะ วันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสาม นะคะเฮาก็สิได้รับส่วนต่างได้รับอ่าชดเชยเงินส่วนต่างเนาะจ้ะเนาะสำหรับผู้ใดมีนะคะ สำหรับข่าวนี้แม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องเฮาสิได้ฮู้ข่าว นะคะว่าความคืบหน้าความก้าวหน้าเป็นจั่งใดนะคะ อ่าแม่ไก่ขอเน้นย้ำราคาข้าวอีกนิดนึงนะคะ ว่า ราคาข้าวอยู่ราคาเท่าใดนะคะ ขณะนี้ราคาข้าวเปลือกในตลาดกระเตื้องสูงขึ้นเป็นลำดับเพราะนอกจากเกิดมาตรการส่งเสริมให้ชาวนาเก็บสต็อกข้าวไว้โดยได้รับเงินชดเชยแล้วตลาดต่างประเทศก็ยังต้องการเพิ่มสูงขึ้นเช่นในตลาดญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆโดยเฉพาะขณะนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้า ที่ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาทางการอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์รายงานสำหรับข้าวนาปรังขึ้นมาอยู่ที่ราคา เก้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตัน ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตันนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวความคืบหน้านะราคาข้าวณวันนี้นะคะสำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณและยินดีด้วยกับผู้ที่ได้รับเงินส่วนต่างเงินชดเชยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ